สรุปดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง15 ตุลาคมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ระยะนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับจะมีปัญหาเรื่องวุ่นๆนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านเรื่องของรถในเรื่องของพันธสัญญาต่างๆนะครับแต่ว่าให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเข้าวันที่12 ตุลาเป็นต้นไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายดีขึ้นไปในทางที่คุณเนี่ยพออกพอใจนะครับ ทีมมิถุนจะได้รับความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นหลังวันที่12เป็นต้นไปนะครับการตัดสินใจต่างๆนะครับปัญหาต่างๆนะครับที่เรายังมองไม่เห็นทางออกเนี่ยจะมีทางออกเข้ามานะครับคุณจะสามารถตัดสินใจต่างๆได้อย่างชัดเจนเด็ดขาดมากขึ้นนะครับในส่วนของการงานระยะนี้มีเกณฑ์จะโยกย้ายนะครับหลายๆคนเนี่ย ย้ายที่ทำงานย้ายแผนกนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นช่วงที่ต้องปรับนะครับการทำงานที่ทำงานต่างๆแล้วมันจะดีในภายภาคหน้านั่นเองนะครับใครที่มีลูกน้องลูกจ้างนะครับในระยะนี้ต้องระวังมีเรื่องหนักใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของพันธสัญญาต่างๆนั่นเองครับผมแล้วก็รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในระยะนี้นะครับก็จะไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือคุณเท่าที่ควรเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรถอยหลังเข้าสู่ภพมรณะนั่นเองนะครับเป็นพินทุบาทนะครับคือเป็นจุดบอดในชีวิตในช่วงนี้นะครับในส่วนของการเงินระยะนี้ยังมีรายจ่ายเข้ามามากมายนะครับโดยรวมเนี่ย วุ่นวายอยู่เสมอเลยนะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆนะครับบิลต่างๆเรื่องของอสังหาการซ่อมแซมนะครับมีเข้ามาเยอะมากๆนะครับแต่ว่า มีเกณฑ์ที่จะได้เงินในเรื่องของทางออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามิถุนช่วงระยะนี้ทำในเรื่องของหากินเกี่ยวกับเรื่องของทางออนไลน์สื่อโซเชียลนะครับมีเปอร์เซ็นต์มากที่จะได้เงินก้อนนะครับช่วงระยะนี้ และสุดท้ายในส่วนของหุ้นส่วนและความรักนะครับ ช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ใครที่ไม่ดีนะครับจะมีเหตุให้เลิกลาใส่ Converse แยกย้ายจากกันไปเองนะครับไม่ดีในที่นี้อาจจะหมายถึงเรากับเขาเคมีไม่เข้ากันก็ได้ด้วยนะครับ หรือมีเกณฑ์ได้กลับไปติดต่อกับคู่หุ้นส่วนเก่าๆคนรักเก่าๆนั่นเองนะครับและในส่วนของดวงครึ่งเดือนหลังตุลาคมจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ